ประจำยังที่แถวผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ทุกท่านเตรียมความพร้อมอยู่ในท่าตรงครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานประจำที่บริเวณด้านหน้าแถวผู้เข้าร่วมกิจกรรมครับ พร้อมท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดท่านนายอำเภอขลุงท่านหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ในส่วนของกิจกรรมวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันปิยมหาราชวันพุธที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สระน้ำสาธารณประโยชน์ทุ่งแร้งทำรังหมู่ที่ สิบ ตำบลซึ้ง อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี วันนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมพร้อมแล้วนะครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานประจำยังเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตรงหน้า วันยหัตถ์ มือลง ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตรงหน้าวันยหัตถ์ มือลง
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานประจำที่หน้าแถวเจ้าหน้าที่ยกแท่นคำกล่าว ในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในลำดับต่อไปครับ
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ข้าพุทธเจ้านายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าการจังหวัดจันทบุรี ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทาน และประชาชนจิตอาสา ที่ได้มาชุมนุมกันอย่างพร้อมเพรียงณที่แห่งนี้ ต่างน้อมจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อร่วมแสดงออกถึงชนในพื้นที่ต่างๆ บรรเทาความเดือดร้อน และแก้ไขปัญหาให้แก่เพื่อนร่วมชาติ ทำให้ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างปลื้มปิติที่จะน้อมนำโครงการจิตอาสาพระราชทาน มาดำเนินการและขยายผล โดยรวมพลังความรักความสามัคคีของทุกภาคส่วน ด้วยการทำความดีด้วยหัวใจ จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา บริเวณสระน้ำสาธารณประโยชน์ ทุ่งแล้งทำรัง อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี กิจกรรมประกอบด้วย การปรับปรุงภูมิทัศน์ ตัดแต่งกิ่งไม้ตัดหญ้า เก็บขยะและทำความสะอาด เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายจะพร้อมใจร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสา ด้วยความเสียสละ พร้อมทั้งจะยึดมั่นปฏิบัติตนเป็นคนดี เพื่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ตลอดไป
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตรงหน้าวัจหัต มือลง
ขอเชิญเชิญท่านประธานท่านหัวหน้าส่วนราชการได้ถ่ายภาพนะครับร่วมกับผู้เข้าร่วมกิจกรรมหนึ่งหนึ่งชุด เชิญได้นะครับในส่วนของช่างภาพเข้ามาที่บริเวณด้านหน้าเวที นะฮะแล้วก็ได้ถ่ายภาพหนึ่งชุดนะครับ เสร็จจากนี้แล้ว ก็จะได้เรียนเชิญท่านประธานพร้อมด้วยจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ได้ถ่ายภาพที่บริเวณด้านป้ายนะครับ นะฮะ
เสร็จยังลูก เสร็จยังครับ เสร็จยัง
ลบเลยครับอ่าครับ
เสร็จยังครับ
เชิญครับเอาลบเลยครับ
เรียบร้อยครับ กลับด้านครับ
ขออนุญาตท่านประธานแล้วก็จิตอาสาเก้าศูนย์สี่ถ่ายภาพที่บริเวณป้ายนะครับ หนึ่งชุดเป็นชุดแรกนะครับ ชุดที่สองก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดนะครับท่านนายอำเภอขลุงนะครับได้ถ่ายภาพเป็นชุดที่สอง จากนั้นก็จะเป็นทางพื้นที่นะครับทางทางเทศบาลตำบลซึ้งทางพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลซึ้งนะครับเป็นชุดที่สามจากนั้นก็จะเป็นหน่วยงานต่างๆนะฮะก็ตามลำดับไป ขออนุญาตเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดนะครับท่านนายอำเภอขลุงครับ ท่านขออนุญาตเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดเป็นชุดที่สอง
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
ชุดต่อไปก็จะเป็นทางพื้นที่ตำบลซึ้งนะครับ
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้
โอเคครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดในชุดต่อไปนะครับ ท่านนายอำเภอขลุงด้วยนะครับ ขออนุญาตถ่ายที่บริเวณด้านหน้าของป้ายกิจกรรม โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในวัน
ถอยหลังสามเก้าถอยหลังสามเก้าครับ
เสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญ ชุดต่อไปนะครับ ถัดจากท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดนะครับก็จะเป็นทาง พื้นที่ตำบลซึ้งนะครับทางเทศบาลตำบลซึ้งทางพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลซึ้ง
อ้าวถอยหลังเลยครับถอยหลังครับถ่ายถ่ายเสร็จแล้วถอยหลังเลยครับ ครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยในส่วนของชุดต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ ขอบคุณครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ ชุดเทศบาลกับกำนันผู้ใหญ่บ้านครับตำบลซึ้งเชิญครับ
ซึ้ง
เมื่อเสร็จจากนี้แล้วเราก็จะได้แยกย้ายกันทำกิจกรรมนะครับ ท่านที่พร้อมนะครับสามารถแยกย้ายท่านอื่นนะฮะที่เตรียมความพร้อม ไม่ได้ทำมีกิจกรรมอื่นใดๆเนี่ยก็เรียนเชิญแยกย้ายกันทำกิจกรรมได้เลยนะครับบริเวณรอบ ทุ่งแร้งทำรังสาสาธารณประโยชน์เนี่ยนะ ก็จะ ขุดหลุมสำหรับปลูกต้นไม้ไว้ตลอดแนวเลยนะครับแนวฝั่งตรงข้ามของพื้นที่กิจกรรมเนี่ยก็จะมีแนวตลอดก็สามารถแยกย้ายกันทำกิจกรรมได้เลยนะครับ
ถอยหลังหน่อยครับตากล้องครับอ้าวยาวแถวยาว
ถ้าท่านใดที่จะถ่ายภาพกับท่านประธานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ให้มาเตรียมนะครับเมื่อถ่ายภาพครบเรียบร้อย